สามแปดเดินหน้าอยู่รถกลับไปชานชาลาครับ
ห้องตั๋วสามแปดจอดครับ นายมันมีไอ้
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ทางบ้านนู้นเขามอบมา
ที่นี่สถานี Banpong
ผู้โดยสารเนี่ย มันชื่อเดียวหมดเลย
ที่นี่สถานี Banpong
แต่มันไม่ยอมยินยอมจ่ายตังค์
ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ
เขาจะให้ที่เรียกเก็บ แต่ว่าเขาไม่เก็บ มีคนรู้จัก เขามอบมาแล้วก็แจ้งไว้เขาห้องตัวสี่
และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
ชาวมาเลเซีย
ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามแปดและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่หก
เขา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 ไม่เก็บไงพี่ ไม่ใช่เขาเก็บเขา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 ไม่จ่ายนี่นายนายนายดูเลยนายนายเขาเขาไม่จ่ายนายก็แจ้งเขาแจ้งเขาไปเลย
ต้นทางสถานี Sungai Kolok และสถานีปาดังเบซาร์สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์
เพราะว่าเพราะว่า เขามอบมา
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ
เจ็ดคน แล้วกระเป๋ามันกระเป๋ามันไม่ได้ขึ้นมาใบนะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
ที่ว่าแจ้งมาใช่ไหม นั่นแหละพี่คือ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
คือเขามีตั๋วถูกคือว่าเขามีตั๋วแต่ว่าเป็นตั๋วชื่อคุณ ทีนี้ว่าตั๋วเนี่ยมันไม่มี ชื่อเขาเลย แล้ว รถไฟอันนี้เก็บพี่แต่เขายอมเขาเขาเขาไม่จ่ายคือคือเขามีแล้วแต่นี่เราจะทำยังไงอย่างถึงว่า
ขอขอบคุณค่ะ
ว่า ว่าว่าเราได้ดำเนินการแล้ว คือให้พี่มามาดูเป็นพยานใช่ไหม
พยาน
ใช่
เนี่ยขนมขนมนี่ใช่ไหม
เพราะว่าชักคนลงนี่เพราะว่าเนี่ยเขาเขาทำเรื่องมาแล้ว
อ๋อ
ก็ตอนสี่ไป
แล้วผมรับต่อมาเนี่ย ก็จะได้ได้รับ มาตามระเบียบ นี่แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันมันมันมาไงผมก็ไม่เข้าใจแบบแบบ
ผมก็ไม่เข้าใจเขานะว่า ได้ได้ เดี๋ยวผมให้ลูกน้อง
ครับเอาน้ำหนักลดลงมาครับ
ทำไมเรา มันก็ต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่า บางทีเขาเสียให้ทัวร์ไปแล้วเนี่ยทัวร์มันผิดที่ทัวร์เนี่ย
ใช่ก็ต้องก็ต้องไปจัดการทัวร์
แขกมาเลยเหรอ
อืม เอิญไม่ใช่คนไทยเนี่ยคุยกันยาก
โวยก็ไม่เราก็ไม่รู้เรื่องเลย ผู้หญิงผู้หญิงก็ มีกี่คนอ่ะ
สักครู่ครับสักครู่เรากำลังเคลื่อน
อันนี้สี่สี่หกอะครับนาย
ไม่แล้ว แล้วทัวร์ธรรมดาทัวร์ต้องเอาบัตรอะไรไม่แจกแล้วทัวร์ ใช่ไหม พูดถึงอ่ะ
มาบางทีพวกนี้มันแบบว่ามันจองไปก่อนแล้วไปขายทีหลังอะไรเงี้ย
เออ
เลยแต่ยังไม่ได้ชื่อมา